นิทานเรื่อง ก้อนเมฆที่แบ่งฝน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนฟากฟ้าที่กว้างไกลสุดสายตา มีก้อนเมฆน้อยชื่อมุ้งมิ้ง เกิดขึ้นใหม่จากละอองไอน้ำของทะเลตะวันออก มุ้งมิ้งตัวเล็กกว่าเมฆอื่นๆมากนัก สีขาวปุยนุ่มเหมือนสำลี ลอยเคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางเพื่อนเมฆใหญ่น้อย ที่ต่างพัดผ่านท้องฟ้าไปอย่างสง่างาม มุ้งมิ้งตื่นเต้นกับโลกกว้าง มองดูภูเขา แม่น้ำ ทะเล และป่าไม้เบื้องล่างด้วยความตื่นตา ช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน เราอยากเดินทางไปให้ทั่วโลกเลย มันพูดกับตัวเองพร้อมหัวเราะเบาๆ ทุกวันมุ้งมิ้งเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทั้งการเคลื่อนไหวไปตามกระแสลม การซึมซับน้ำจากไอหมอก และการแปลงร่างเป็นฝนเพื่อหล่อเลี้ยงผืนดิน แต่เพราะเป็นแม่เกิดใหม่ น้ำฝนในท้องจึงยังมีเพียงน้อยนิด
วันหนึ่ง ลมตะวันตกพัดแรงกว่าทุกครั้ง มุ้งมิ้งจึงถูกพัดลอยสูงขึ้น แล้วล่องไปไกลจนถึงหุบเขากว้างใหญ่ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาสูงตระหง่าน ด้านล่างคือหมู่บ้านเล็กๆสามหมู่บ้านตั้งเรียงรายอยู่คนละทิศ เมื่อมองลงไป มุ้งมิ้งต้องสะดุ้ง หมู่บ้านแรก นาข้าวแตกระแหง ดินแตกลาย ราวกับรอยร้าวของแผ่นดิน หมู่บ้านที่สอง ต้นไม้เหี่ยวเฉา ใบเหลืองกรอบ หมู่บ้านที่สาม เด็กๆถือโอ่งเปล่าเดินเรียงแถวไปที่ลำธาร เสียงลมพัดเอาความเศร้าเข้ามาในใจมุ้งมิ้ง โอ้ ทุกคนกำลังลำบาก เพราะไม่มีน้ำฝน การตัดสินใจอันยากลำบาก มุ้งมิ้งตรวจดูตัวเอง พบว่ามีละอองน้ำฝนเพียงเล็กน้อย ถ้าเราปล่อยฝนทั้งหมดลงเพียงหมู่บ้านเดียว หมู่บ้านอื่นจะทำอย่างไรเล่า เพื่อนเมฆใหญ่ที่ลอยผ่านมาเอ่ยเตือน เจ้าเป็นเมฆเล็ก น้ำฝนมีจำกัด เก็บไว้ให้หมู่บ้านเดียวเถิด จะได้ช่วยพวกเขาได้จริงๆ มุ้งมิ้งลังเลใจ ในหัวเกิดเสียงถามซ้ำ เราควรช่วยใครก่อน ทันใดนั้น ลมพี่ใหญ่ซึ่งคอยดูแลก้อนเมฆบนท้องฟ้า ก็มาพัดรอบตัว กระซิบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น การช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องมากที่สุด แต่ต้องมาจากใจที่คิดถึงทุกคน มุ้งหมิงสูดลมหายใจยาว กางปุยขาวออกกว้างจนสุด เราจะไม่เลือกใครคนเดียว เราจะแบ่งฝนให้ทุกหมู่บ้าน แม้จะไม่มาก แต่จะได้ชื่นใจทั่วกัน
แล้วละอองฝนเม็ดแรกก็ร่วงลงทีละน้อย เหนือหมู่บ้านแรก ฝนโปรยบางเบา พอให้ดินดูดซึม และต้นข้าวตั้งลำใหม่ เหนือหมู่บ้านที่สอง ใบไม้เริ่มเขียวสด ละอองฝนชะล้างฝุ่นที่เกาะตามกิ่งไม้ เหนือหมู่บ้านที่สาม น้ำใสเริ่มไหลรวมกันเป็นสายเล็กๆ ในลำธาร เด็กๆตะโกนดีใจ วิ่งเล่นตากฝนอย่างสนุกสนาน ผู้คนทั้งสามหมู่บ้านมองขึ้นฟ้า ยกมือไหว้ขอบคุณ แม้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นก้อนเมฆเล็กๆ เพียงก้อนเดียวที่สละน้ำฝนนี้ให้ หลังฝนหยุดตก มุ้งมิ้งเหลือเพียงร่างโปร่ง บาง แทบจะสลายเป็นละออง แต่หัวใจกลับอบอุ่นกว่าครั้งใด ต้นไม้เริ่มผลิใบเขียว ชาวบ้านแบ่งเมล็ดข้าวให้กัน เกิดรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับคืนมา ลมพี่ใหญ่พัดมาลูบเบาๆ เจ้ามีฝนน้อย แต่หัวใจเจ้ากว้างใหญ่กว่าฟ้าเสียอีก คำพูดนั้นทำให้มุ้งมิ้งยิ้มกว้าง ความสุขจากการแบ่งปันอับโอนอยู่รอบตัว ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ก้อนเมฆเล็กๆ ลอยผ่านหุบเขา ผู้เฒ่าผู้แก่จะเล่าเรื่องก้อนเมฆแบ่งฝนให้เด็กๆฟัง แม้เราจะมีไม่มาก แต่ถ้าแบ่งปันด้วยหัวใจ ทุกคนก็จะได้รับความชุ่มชื่นเช่นเดียวกับสายฝน และเชื่อกันว่า ทุกคราวที่ฝนโปรยเบาๆ ในวันที่ฟ้าร้อนแล้ง คือการกลับมาของมุ้งมิ้ง ผู้มีหัวใจใหญ่กว่าท้องฟ้า คุณธรรมที่ได้จากเรื่อง การแบ่งปันแม้มีน้อย ไม่จำเป็นต้องรวย หรือมีทรัพย์มากถึงจะช่วยผู้อื่นได้